เดือนนี้ให้ระวังโรคเกี่ยวกับ อาการปวดหลัง ปวดแบบปวดร้าว ปวดทั้งหลังอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับสมอง ซื้อที่ซื้อทางซ่อมบ้าน แบบมันไม่ได้ซ่อมอ่ะอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบ อยากรีโนเวท อยากไม่รู้ทำไมพ่อแม่ญาติพี่น้องเราเหมือนแบบมีเรื่องใช้เงิน หรือว่าเราอยู่ดีๆแบบคนโสดจะไปเจอคู่ตอนไปเที่ยว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องบ้านมนต์มายา Channel นะคะ วันนี้มาถึงดวงคนเกิดวันพฤหัสแล้ว ทำไมเนี่ย วันพุธก็ได้ไพ่วันพฤหัสก็ได้ไพ่สำรับที่5เมื่อกี้เปิดวันอังคารก็ได้สำรับที่3วันพุธได้สำรับที่4พฤหัสได้สำรับที่5นะ ก็คือเป็นเลขประจำของตัวเอง อ่ะมาดูซิกุมภาพันธ์วันพฤหัสเป็นยังไงบ้าง ห่างหายไปหลายเดือนเพราะว่าไม่มีเวลาทั้งคนอ่านไม่มีเวลาทั้งคนตัด ยังไม่ได้หายไปไหนกลับมาแล้วอ่ะมาดูซิพฤหัสสบายดีไหม ก็สวัสดีทั้งปีใหม่ แล้วก็สวัสดีทั้งตรุษจีนไปในครั้งเดียวกันพฤหัส พฤหัสแบบเหมือนคนที่แบบว่า เครียดจนจะบ้าแล้วก็ไม่เครียดแล้ว <laughs> แบบว่าชินแล้ว เปิดปีมาเนี่ยแต่ละวันนี่ปัญหาการเงินทั้งนั้นเลยอาจจะเป็นเพราะว่าอะไรอะปีใหม่ใช้ตังค์เยอะหรอแบบว่าทำไมแบบเหมือนมีแต่เรื่องเงิน คนเกิดวันพฤหัสโดดเด่นคือเรื่องของบ้านที่ดินที่ทำกินใครที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาอะไรแบบเนี้ยหรือว่าใครเนี่ยอยู่กรมที่ดินอสังหาริมทรัพย์เป็นนายหน้าซื้อมาขายไปใครอยากซื้อบ้านซื้อที่ซื้ออะไรต่างๆแล้วก็ทำขายทำให้คนเช่าอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีหรือเป็นปีที่ดีหรือว่าโอกาสเกี่ยวกับอสังหาของคนพฤหัสถือว่าดีหรือใครอยากขายบ้านหรือใครอยากซื้อมาขายไปอะไรเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันก็บอกว่าปัญหาเรื่องเงินอ่ะมันก็มีมานะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเราก็ชินแล้วหรือเราก็รู้แล้วว่ามันจะหมุนยังไงหรือมันจะไปท่าไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อย่าหาภาระเพิ่มเนาะเพราะว่าเดือนนี้มันมีเกณฑ์จะจ่ายเงินก้อนอะเหมือนกับเช่นถ้าเราทำธุรกิจอะเหมือนคนพฤหัสทำธุรกิจใหญ่อะ เหมือนแบบใครมีที่อยากซื้อวัวอะไรแบบนี้คือมันเป็นการซื้อเพื่อที่จะมาเติมของตัวเองหรือเช่นใครอยากทำโรงจอดรถ อะไรแบบนี้หรือใครอยากซื้อบ้านให้พ่อแม่ประมาณนี้แล้วก็มีคนที่ได้มรดกด้วยนะพ่อแม่ป่วยอันนี้แบบไม่รู้เชิงดีแบบพ่อแม่ป่วยไข้ไม่สบายหรืออะไรก็ตามแต่ก็ทำพินัยกรรมแบ่งเราอะไรแบบนี้ก็คือดวงดีเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินก้อนใหญ่ แล้วก็ดวงเสียเงินเกี่ยวกับพวกทรัพย์สินก้อนใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเสียเพื่อที่จะได้มาเป็นของตัวเองอ่ะโอ้อันนี้ไม่รู้จะเสียใจดีไหมสำหรับโรคประจำตัวไม่ใช่สำหรับโรคที่ควรจะระวังเดือนนี้ให้ระวังโรคเกี่ยวกับ อาการปวดหลังปวดแบบปวดร้าวปวดทั้งหลังอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับสมอง บางคนก็แค่นอนไม่หลับหรือบางคนถึงขั้นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะปวดไมเกรนหรือถ้าหนักๆก็คือเป็นแบบเส้นเลือดสมองอะไรแบบนั้นเลยนะให้สังเกตอาการของพ่อแม่เราหรือคนแก่ในบ้านให้ดีเนาะถ้าเขามีอาการแบบเอ้ยมันแปลกๆก็รีบพาไปโรงพยาบาลเลยหรือว่าบางคนก็คือศึกษาวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นไว้ก็ถือว่าดีปลายเดือนมีเกณฑ์เสียตังค์ปลายเดือนมีเกณฑ์เสียเงินก้อนเหมือนที่บอกก็มันมาจากเนี่ยซื้อที่ ซื้อทางซ่อมบ้านแบบมันไม่ได้ซ่อมอ่ะอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบอยากรีโนเวทอยากทำใหม่เก่าแล้วอยากขายซื้อใหม่อะไรแบบนี้มากกว่ามันไม่ใช่เหมือนแบบ ของเสียเราซ่อมอ่ะอันนี้มันเป็นดวงของแบบการสนองนี้ตัวเอง หรือบางคนหมดเงินกับบุตรหลานบริวารถ้าเรื่องการเสียเงินนะแต่ก็จะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนได้สมบัติได้อะไรเข้ามาเหมือนกันแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนเกิดพฤหัสมันเป็นช่วงของการตอบแทนบุพการีเดือนนี้เหมือนกับไม่รู้ทำไมพ่อแม่ญาติพี่น้องเราเหมือนแบบมีเรื่องใช้เงินหรือว่าเราอยู่ดีๆแบบโหอยากทำให้ท่านจังเลยอย่างเงี้ยก็ดีนะแสดงว่าก็เป็นเรื่องดีแต่การจะช่วยใครอะไรก็ตามแต่แค่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนแค่นั้นก็พอแล้วเพราะว่าเนี่ยมันเหมือนกับเงินเท่าไหร่มันไม่พออ่ะบางทีเราไม่ได้คิดถึงแต่ตัวเองพฤหัสอ่ะมันแบบคิดถึงรอบข้างไปหมดเลยเนี่ยคิดถึงลูกคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงเมียคิดถึงสามีคิดถึงญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนดีนะเรานั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเงินหาได้เท่าไหร่ก็ไม่พอใครที่คิดจะออกจากงานไม่มีเกณฑ์เปลี่ยนนะ แนะนำให้อยู่ที่เดิมไปก่อนต่อให้เปลี่ยนก็อาจจะไม่ได้เจอบริษัทหรือไม่ได้เจอที่ที่เราอยู่แล้วสบายใจขึ้นน่ะมันเหมือนกับว่าอ่ะเดือนนี้อย่างน้อยอดทนอยู่ที่เดิมไปก่อนดีกว่าเห็นเป็นอย่างนั้นนะแต่ใครที่อยากทำธุรกิจส่วนตัวมันมีมาเยอะมากเลยไอ้คนที่มาถามอาจารย์ว่าอยากทำธุรกิจส่วนตัวค่ะแต่ไม่รู้ทำอะไรดีบางทีแนะนำไปแล้วก็ไม่เห็นทำสักทีอะไรแบบนี้ <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่อยู่ที่แนะนำอย่างเดียวนะบางทีคนที่ รับฟังคำแนะนำมันก็ต้องเอาไปใช้งานด้วยนะบางคนแบบมันมีฤกษ์นะมันมีฤกษ์ผานาทีของมันหรือถ้าพูดแบบวิทยาศาสตร์อ่ะมันมีช่วงที่เราอยากไงช่วงที่เรามีไฟสมมุติว่ามันข้ามเดือนนี้ไปแล้วมันเกิดความขี้เกียจอ่ะมันก็เป็นไปได้นะที่เราจะไม่ทำแล้วแต่ถ้าพูดถึงทางหลักโหราศาสตร์หรือว่าทางหลักการพยากรณ์มันคงแบบว่ามันหมดฤกษ์มาแล้วอะฤกษ์ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปดังนั้น ก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องของความรัก เขาเรียกว่าอะไรอะคนที่มีครอบครัวแล้วมันก็ต้องช่วยกันทำมาหากินหรือช่วยกันแบบใช้หนี้ช่วยกันแบบซื้อของซื้ออะไรมาก็อยากแนะนำให้เป็นชื่อร่วมกันนะจะดีกว่าป้องกันปัญหาในอนาคตคนเกิดวันพฤหัสประมาณนี้เนี่ยมันเห็นเหมือนแบบว่าคนมีธุรกิจส่วนแบบอยากเขาไม่ได้อยากใครที่มาประจำอ่ะเห็นว่าอยากทำธุรกิจส่วนตัวมากเลยค่ะแต่แบบเชื่อไหมคนแบบเนี้ย พอบอกไปอ่ะมันไม่ทำมันยังไม่ถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นว่าคนพฤหัสก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน คนโสดจะไปเจอคู่ตอนไปเที่ยว ลองดูซิคู่ต่างประเทศหรือคู่ที่เกิดจากการท่องเที่ยวเดินทางประมาณนี้ แล้วก็บางครั้งก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเนาะส่วนใหญ่แบบว่าคนที่ไม่มีแฟนอะพอมาดูอาจารย์ก็ดูแบบบางคนเลือกเยอะจริงๆไม่ยอมที่จะเปลี่ยนอะไรตัวเองเลยอะแบบก็หนูไม่เอาหนูไม่อยากทำแบบนั้นหนูไม่อยากทำอย่างนี้แบบซึ่งผู้ชายมันมีให้เลือกน้อยแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นบางอย่างก็ลองเปลี่ยนดูบ้างหรือว่าลองเปิดใจดูบ้างอาจารย์เชื่อว่า ข้อเสียบางเรื่องที่มันไม่ได้เรื่องใหญ่อะก็ยอมรับแล้วเราก็จะเจออะไรที่ดีขึ้นเนี่ยเพราะมันมีเกณฑ์แต่เดือนนี้เกณฑ์เรื่องการงานดีมีเรื่องน่าเบื่อนิดหน่อยแต่แค่ว่ามันก็ถือว่าดีนะมีเรื่องคนทะเลาะกันจุกจุกจิกจิกในที่ทำงานแต่เห็นว่าจะมีเหมือนบางคนได้เริ่มธุรกิจใหม่ๆหรือหน้าที่ภาระใหม่ๆในส่วนของคนโสดเหมือนที่บอกเจอคู่ออนไลน์คู่ต่างชาติต่างประเทศหรือไปเที่ยวนี่แหละแล้วก็เจอเลย อ่ะวันพฤหัสเสริมดวงด้วยอะไรดีใครที่ไม่เคยใส่บาตรเนาะปีใหม่มาเนี่ยปีใหม่ไทยปีใหม่จีนแนะนำให้ใส่บาตรสักครั้งแล้วก็ไหว้แม่ย่านางรถตรุษจีนก็ได้วันตรุษจีนวันที่เท่าไหร่28 กุมภา คลิปน่าจะออกหลังแล้วแหละ เอ๊ะ28 มกราคลิปน่าจะออกทีหลังแล้วก็เนี่ยใครมีโอกาสก็ไหว้แม่ย่านางรถ แล้วก็ให้ระวังคำพูดปี 2568 คนพฤหัสพูดเพราะๆค่ะพูดดีๆค่ะไม่ด่าใครค่ะไม่แช่งใครค่ะแล้วเห็นว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเลยเนี่ยใส่บาตรไหว้รถตัวเองแล้วก็พูดให้มันเพราะๆอ่ะประมาณนี้เป็นกำลังใจให้คนเกิดพฤหัสนะปีหนึ่งมันสั้นนะชีวิตก็สั้นเช่นกันเพราะฉะนั้นน่ะทำอะไรที่มันเป็นทำแล้วเราสบายใจแต่อย่าเอาสบายใจตัวเองอย่างเดียวนะให้สบายใจคนอื่นเขาด้วยแล้วก็จะดีกับเราเองก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านสวัสดีค่ะ